เหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต เตรียมมอบรถเข็นจากภาคเอกชนจำนวน 4 คัน และมอบชุด PPE ให้แก่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์สู้ภัยโควิด-19 เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมา ณ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต นางวันดี วุ่นสิว นายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วย นางสิริวัล ปานะพงศ์ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต และสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต ได้ร่วมกันมอบรถเข็นจากผู้มีจิตศรัทธา ที่นำมาบริจาคให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตจำนวน 4 คัน เพื่อนำไปบริการแก่ประชาชนผู้สูงอายุที่มาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 นอกจากนี้ทางเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตได้เดินทางไปมอบชุด PPE จำนวน 100 ชุด ให้แก่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ใช้ในการต่อสู้กับไวรัสโควิด-19 และเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์อีกด้วย หลังจากนั้นได้เดินทางไปมอบถุงยังชีพแก่ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดภูเก็ตจำนวน 30 ชุด เพื่อนำไปมอบให้กับผู้ปกครองของชมรมที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด-19 เพื่อเป็นการลดค่าครองชีพของครอบครัวต่อไป